เอออยากฟังแล้วอ่ะ
ได้พร้อมพูดเรื่องงานเพลงสุดๆ
โอเคนะคะ
ค่ะ
พี่จ๋าระวังกล้องข้างหลัง เอาวันนี้มาค่ะงานแฟชั่น ELLE Fashion Week ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ELLE Fashion Week ค่ะ สนุกสนานดีใจได้ตื่นมาแต่งตัวอ๋อเดิน
อ่าเป็นไง เราก็เป็นอีกหนึ่งตัวแม่สายแฟร์เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ก็สนุกสนานได้ตื่นมาแบบแต่งตัวเนาะเราก็แบบว่ารู้สึกดีที่ได้แบบเออเปล่งปลั่งอะไรอย่างงี้
อ่ะสำหรับลุควันนี้กันรู้วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
อ๋อลุควันนี้มาเป็น feel แบบว่าเออเป็นแบรนด์ของ six of October ค่ะ ซึ่งเป็นเป็นแบรนด์ไทยนะคะ เป็นของรุ่นพี่ค่ะ ก็มาแบบเก๋ๆชิค
อ๋อเอานี้มาคนเดียวมาทำ
ๆเออวันนี้มาคนเดียวค่ะ
เหงาไหม
นิดหน่อยเหงานิดหน่อยเหงานิดหน่อยค่ะ
อ่ะถึงเรื่องที่ข่าวที่เกิดขึ้นแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นคะที่เราถึงแยกกันอ่ะเข้าเรื่องอะไร
ขำเลย
ไม่ได้เมื่อกี้อ่ะ
อะไรนะคะ
อ่ะถึงเรื่องนี้อ่ะเรื่องกับมีนเรื่องกับ
ค่ะ ยังไงคะ
ไม่คือแบบว่าเห็นออกมา
เลิก
ออกแฟน
อ่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นคะ
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นก็ เอ่อตามตามที่โพสต์ไปเลยค่ะ ก็คือเราเราคุยกัน เราคุยกันเอ่อมาจริง ๆ สักพักหนึ่งแล้วเอ่อเกือบเกือบสองเดือนแล้วนะคะที่ที่จริง ๆ เราตัดสินใจแบบนี้ แล้วก็เราแค่เพิ่งได้เริ่มบอกทุกๆคนว่าว่าเออเราอาจจะแบบลดสถานะ แล้วก็อาจจะแบบ เออ มันมันน่าจะถึงเวลาที่จะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตตามเส้นทางของแต่ละคนที่แบบมองอนาคตไม่ไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตถามได้ไหมว่าตอนนั้นทำไมถึงเริ่มคุยกันว่ามันอาจต้องลดสถานะ มันเกิดจากอะไร
ก็จริงๆเป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราทะเลาะกันมาสักพักหนึ่งคือเอาจริงๆตลอดเวลาที่เราอยู่กันห้าปีเนาะเราอาจจะดูแบบคลั่งรักกันมากๆใช่ไหมคะแต่ในทุกๆ ครั้งที่เราสัมภาษณ์เราก็พูดตลอดว่าแบบเออมันก็ไม่ได้ว่าหวานเสมอไปเรื่องที่มันแบบขมๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นเรื่องเดิมๆนี่แหละค่ะที่ที่เราอาจจะแบบรู้สึกว่าเออมันมันเหมือนมันเราไม่ได้เดินไปด้วยกันเนาะเราเราเรามีความคิดความความคิดความเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยได้มาคุยเรื่องนี้ว่าเออมันก็เป็นปัญหาเดิมๆที่เรามีอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราอาจจะแบบหยุดทุกอย่างไว้ตรงนี้แล้วก็รักกันไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงแสดงว่าเราพยายามปรับดูหมดแล้วกับเรื่องแบบ
ช่วงเวลาห้า
ซิลต้องบอกเลยว่าซิลว่าเราทั้งคู่เต็มที่มากๆซิลก็เต็มที่มากแล้วซิลก็เชื่อว่าพี่มิ้นเต็มที่มากๆกับการจะรักกันเนี่ย
เรียก เรียกว่าห้าปีคือเราทะเลาะเรื่องเดิมๆมาตลอด
เอ่อค่อนข้างค่ะเพราะว่าเราสองคนเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นตัวของตัวเองชัดเจนมากๆซิลก็ชัดเจนในแบบของซิลเขาก็ชัดเจนในแบบของเขาแล้วเราก็พยายามหาตรงกลางกันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำได้ดีมากๆมาห้าปีก็คือพยายามรักกันนะคะพยายามแล้วก็เต็มที่มากๆจริงๆเลย
มันเสียดายไหมเวลาห้าปี
ดีใจค่ะ รู้สึกว่ารู้สึกว่าคุ้มที่ที่ได้มีช่วงเวลาดีๆ แล้วก็ได้มีความสัมพันธ์ที่เราทุ่มเทขนาดนี้
การปรับเปลี่ยนสถานะมันทำให้ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหม
อะเอาเอาทางพี่อะไรนะคะ
ใจยาก
ตัดสินใจยากไหม ยากค่ะ ยาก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 ตรงที่ว่าอืมเพราะว่าเราพยายามจะให้มัน work แทบทุกปี <laughs> ทุกปีที่อยู่ด้วยกันเราพยายามให้มัน work ให้มัน work ให้มัน work แล้วแล้วในในวันนี้ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะใช้คำว่าเลิกพยายามเหรอ มันไม่เชิงเลิกพยายามนะซิลรู้สึกว่ามันคือการแบบ กลับมาโฟกัสตัวเองว่าจริง ๆ ทั้งคู่ต้องการอะไร แล้วฟังเสียงตัวเองชัดขึ้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่เป็นการตัดสินใจที่ยากค่ะ
ในวันที่ไม่มีเขาเป็นยังไงคะ
วันที่ไม่มีเขาเหรอ จริง ๆ รู้สึกว่ายังมีเขาอยู่เสมอซิลยังไม่รู้สึกว่าเขาหายไปไหนซิลรู้สึกว่า ยังมีความปรารถนาดีให้กันและกันซิลยังเห็นเขาอยู่ซิลยังมองเขาอยู่จากไกลๆ <laughs> แล้วก็ยังยังเห็นว่าเขาก็ให้กำลังใจ เรายัง support กันและกัน แต่แค่ โอเค มันอาจจะแค่ไม่ไม่ได้เป็นในแบบเดิม
เท่าเท่าที่ฟังเหมือนว่า
พูดคุยกันอ่าจริงๆไม่ได้ไม่ได้คุยกันเหมือนเดิมค่ะ <laughs> เพราะว่าเราเราไม่ได้มาเปลี่ยนสถานะเนาะถ้าเราคุยกันเหมือนเดิมมันก็แปลกๆถ้าคุยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราคุยกันมีมีเรื่องเราก็คุย มีมีอะไรที่เราต้องปรึกษากันก็ปรึกษา เพราะว่าเขาก็ยังเป็นคนที่ซิลรู้สึกว่าเป็นคนที่ปรึกษาแล้วได้คำปรึกษาที่ดีเสมออะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่ฟังเหมือนเราเรายังรักเขาอยู่หรือว่าปรารถนาดีกับเขาอยู่
เออเราด้วยความที่เราจากกันด้วยดี ความรักมันเลยยังอยู่ตรงนั้น เรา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 ยังมีความรักให้กันและกันค่ะ และแล้วก็ เออมันมันเป็นเรื่องที่น่าสวยงาม แล้วมันจบลงตรงนั้น มันมันจบมันจบสวย
แล้วถ้าสภาพจิตใจนะตอนนี้
สภสภาพจิตใจเหรอ อย่างที่บอกคือมีเวลาทำใจมาประมาณแบบราวๆสองเดือนแล้วเนาะก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อ่าใช้ชีวิตค่ะ กลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง แล้วก็โฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องความฝันของเรา ปีนี้ซิลก็กำลังจะสามสิบแล้วก็พยายามคิดดูว่าตัวเองอยากทำอะไร แล้วก็มุ่งหน้าไปทางนั้น
มันเหงาไหมคะตอนนี้
เหงาไหมจะอ่า จริงๆก็มีมีเพื่อนๆรอบตัวมีมีแฟนคลับเยอะแยะมากมายที่ให้กำลังใจนะคะ ถามว่าเหงาไหมก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็น feel เหงาโดดเดี่ยวเดียวดายขนาดนั้นเพราะว่าเราค่อนข้าง ตัดสินใจเรื่องนี้ตั้งใจตัดสินใจว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราเปิดใจรับคนต่อต่อใหม่ๆคนใหม่หรือยังหรือยังไง
<laughs> เออเปิดใจรับคนใหม่ๆเหรอซิว่า ตอนนี้น่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าเราเราเราไม่รีบค่ะ
เรายังฟังเพลงรักได้อยู่ไหม
ฟังเพลงรักได้อยู่ไหมเหรอ
ตอนเนี้ย ยังฟังเพลงรักแล้วยังอินเหมือนตอนที่เมื่อห้าปีก่อนไหม
ก็ยังอินอยู่ซิลก็ยังรู้สึกว่าความรักเป็นเขาเป็นสิ่งสวยงามผลเพลงมันก็เป็นสิ่งสวยงามมันเป็น
อ่า
art อะค่ะก็ ยังยังยังหวานอยู่ยังหวานอยู่ยังแบบไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองด้วยนะแล้วก็รู้สึกว่า เออเรา อยากมีพลังงานดีๆแล้วก็ไม่อยากให้หลายๆคนรู้สึกว่าอุ๊ยเสียดายหรืออะไรอย่างนี้นะเพราะว่าวันที่เราอยู่ด้วยกันมันดีมากๆจริงๆ
แต่ดูเราไม่ดูเราไม่เศร้าไม่อะไรเท่าไหร่นะ
เออ
หรือมันผ่านช่วงเกม
มันผ่านช่วงนั้นไปแล้วตอนแรกคิดเลยตอนแรกตอนแรกก็อยู่ในจุดที่แบบกูจะไม่มีรักอีกแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
คือร้องคือ
เออ
ร้องไห้
ร้องสิคะแหมเราโอ้โห
ตากฝนไหมตากฝน
มีอยู่นะมีมีความเล่น เอ็ม วีอยู่นะเล่น
เดี๋ยวนะ อารมณ์ศิลปินเลยป่ะเดินตากฝนฟังเพลงเศร้าอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ ใช่ฟังเพลงเศร้าเล่น เอ็ม วี บ้างอะไรบ้างรู้สึกว่าแบบ คงหาความรักดีๆไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็มีคิดแต่ว่า ไม่ไม่ซิลว่า ก็มีแฟนมาสิบกว่าคนก็ยังมีแฟนอยู่เรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรเราโอเค
แฟนแฟนยังไงบ้างเหมือนว่า
เพราะเขาเหมือนเชียร์
หลายคนแสดงแทนเรา
ใช่
คู่รักตัว inspire ให้กับ
เออ ซิลซิล เอ่อ ซิลเห็นหลายๆคน ทั้งเข้าใจแล้วก็อีกหลายๆคนก็แบบเสียดายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซิลไม่อยากให้มองว่าแบบอุ๊ย ถ้าคู่นี้ไม่รอดแล้วคู่เราจะรอดได้ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ซิลรู้สึกว่า ตราบใดที่เรามีความรักเราควรอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำสิ่งนั้นให้มัน work แล้วในวันที่มันไม่ work มันก็แค่แยกย้ายกันไปเติบโตอยากให้ทุกคนยังเชื่อในความรักอยู่ว่า ความรักมันยังเป็นสิ่งสวยงามอยู่แล้วก็อยากให้ทุกคนเจอความรักดีๆ
นี่เพลงเพลงที่จะปล่อยมาใหม่ต้องเป็นฉากหลักไหมอ่ะ
เพลงเหรอ
มีไหมมีเพลงเพลงใหม่ที่จะ
เอ่อ
อ่ะเพลงใหม่เพลงใหม่เป็นยังไงคะเพลงใหม่
ปล่อยมาเป็นยังไงเป็นไง
เพลงใหม่อ๋อถามเรื่องเพลงแล้วเหรอ <laughs> เพลงใหม่เพลงใหม่จริงๆเพิ่งเพิ่งปล่อยเพลงไปค่ะเมื่อเมื่อเดือนมิถุนาแต่ว่าถ้าเพลงใหม่ก็เอ่อเดี๋ยวขอซุ่มทำก่อนแต่ว่าแต่ว่าก็จะคิดคิดว่าน่าจะไปในทางอินเตอร์แล้วนะซิลซิลอาจจะไม่ได้ร้องเพลงไทยแล้ว
อ่า เข้าเรื่องเพลงแล้วนะอ่ะ อ่า อ่า
อ่าเพลงแบบแบบแบบรักๆไหมคะหรือยังไง
ก็รักๆเกี่ยวกับแบบ รักๆแบบอะไรอย่างงี้ตัวแม่นิดหน่อยอะไรอย่างงี้
แปลว่าแต่งไว้แล้ว
อ๋อ
แปลว่าแอบแต่งไปแล้ว
มี
แปลว่ามีแอบแต่งไว้แล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อยวันที่เราฟุ้งซ่านเราก็จะแบบว่า
อ่า
ทุกอย่างมันจะ พรั่งพรู
แปลว่าประสบการณ์ตรง
ก็ได้อยู่ค่ะ <laughs> ปั้นๆบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างงี้
จะได้ได้ฟังเมื่อไหร่คะ
ได้ฟังเมื่อไหร่ครับเพลงนี้
ได้ฟังเมื่อไหร่เอ่อ
คร่าวๆ ปี
ภายในปีนี้ไหม
ปีหน้า
ภายภายในปีนี้ภายในปีนี้ใช่ค่ะภายในปีนี้ฝากติดตามด้วยค่ะ
อ่าโอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ซิลวี่เปิดใจผลงานเพลงใหม่
อ่ะซิลวี่ก็มีลูกเออ